สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ทั้ง FC ในประเทศและ FC ต่างแดนค่ะ วันนี้บ้านนิดวีแฟมิลี่จะมาทำเมนูผัดเผ็ดข้าวโพด วัตถุดิบที่ต้องใช้ทั้งหมดมีดังนี้ค่ะ จะใช้ข้าวโพดหวาน2ฝัก และข้าวโพดข้าวเหนียวอีก2ฝักค่ะ ตอนซื้อมาเป็นฝักที่มีเปลือกเราก็มาปอกเปลือกออกค่ะ แล้วก็พริกแกงจะใช้พริกแกงกลางนะคะ ผสมกับพริกแกงใต้เพื่อเพิ่มความเผ็ดค่ะ แล้วก็หมูสามชั้นซื้อมาเป็นเส้น นำมาขยำเกลือล้างน้ำสัก 2-3 น้ำให้หายคาว แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้น แล้วแต่ตามต้องการเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งนำไปแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งให้หายเค็มนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ ต่อไปก็เป็นพริกสดเม็ดใหญ่ สีเขียวเหลืองหรือจะใช้เป็นสีแดงก็ได้นะคะ พอดีมีอยู่แล้วค่ะนำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเฉียงๆ ต่อไปก็เป็นใบโหระพา ใบโหระพานี้ตัดมาจากต้นที่ปลูกไว้ค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดเช่นกันนะคะ แล้วก็มาเด็ดไว้ค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดก็จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวโพดทั้งข้าวโพดหวานและข้าวโพดข้าวเหนียว ก็นำมาฝานใส่ถ้วยได้ถ้วยใหญ่ๆเลยค่ะ ทั้งหมด4ฝักนะคะ ส่วนหมูสามชั้น ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆพอคำตามที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็ พริกแกงก็จะเป็นพริกแกงกลางและพริกแกงใต้ผสมรวมกันเพื่อเพิ่มความเผ็ด แล้วก็กุ้งแห้งนะคะนำไปแช่น้ำก่อนให้หายเค็ม เสร็จแล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด ขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ส่วนพริกสดพอล้างน้ำสะอาดแล้วก็นำมาหั่นเฉียงๆหั่นแฉลบเป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ ใบโหระพาหลังจากตัดมาจากต้น ก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดและนำมาเด็ดไว้ค่ะ เมื่อเราจัดเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไปเริ่มลงมือทำกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะนำกระทะตั้งเตา พอกระทะร้อน ใส่น้ำมันพืชสำหรับผัดลงไปค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยพอค่ะ เพราะว่าเราจะเจียวหมูสามชั้น เพื่อไม่ให้หมูสามชั้นติดกระทะนะคะ พอน้ำมันร้อน เราก็ใส่หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นที่ใส่ก็กะๆเอานะคะ อันนี้ซื้อมาเส้นหนึ่งน่าจะประมาณสัก2ขีดค่ะ บ้านนิดวีชอบทานหมูเหลืองๆ ก็จะผัดหมูไปเรื่อยๆ หรือเจียวจนกว่าหมูสามชั้นจะเหลืองค่ะ แต่ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบหมูเหลืองๆกรอบๆ ชอบทานแบบมันๆ นุ่มๆ ก็ผัดตามที่ชอบเลยค่ะ อัตราส่วนทุกอย่างเราก็จะกะกะเอานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้น ถ้าท่านใดชอบทานหมูมากก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ หรือกุ้งแห้งนะคะ พริกหรือใบโหระพาค่ะ เราก็จะกะกะให้พอเหมาะพอดีกันค่ะ หมูสามชั้นก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ รีดน้ำมันออกมาได้เยอะแล้วเหมือนกันนะคะ เราก็จะผัดไปอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเอาพริกแกงลงผัดเลยค่ะ จะเอาเหลืองประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เหลืองประมาณนี้ค่ะ เคี่ยวหมูที่เจียวเหลืองแล้วไว้ข้างๆกระทะค่ะ พอเราเขี่ยหมูไว้ข้างกระทะแล้วก็นำพริกแกงลงมาผัดค่ะ ผัดพริกแกงด้วยไฟกลางๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ผัดจนกว่าพริกแกงจะหอม พอผัดพริกแกงหอมดีแล้ว นำกุ้งแห้งที่ล้างไว้ใส่ลงไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปสักแป๊บหนึ่ง ผัดให้หมูสามชั้น กุ้งแห้งพริกแกงเข้ากันดีก่อนค่ะ พอผัดไปผัดมา ถ้าดูว่าพริกแกงจะแห้งเกินไปให้เติมน้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยค่ะ เมื่อผัดพริกแกงกับทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนำข้าวโพดที่ฝานไว้ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดข้าวโพดกับพริกแกงไปเรื่อยๆ ผัดจนกว่าข้าวโพดกับพริกแกงจะเข้ากันดีค่ะ ผัดไปผัดมาดูข้าวโพดแห้งเกินไปก็จะต้องเติมน้ำลงไปนิดหน่อย เพื่อผัดให้ข้าวโพดสุกค่ะ ใช้น้ำสะอาดล้างถ้วยพริกแกงใส่ลงไปได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปจนกว่าเม็ดข้าวโพดจะสุก ผัดไปได้สักพักลองตักเม็ดข้าวโพดลองชิมดูค่ะ ว่าสุกหรือยังนะคะ ลองตักเม็ดข้าวโพดชิมดู ตอนนี้ก็สุกดีแล้วค่ะ พอผัดข้าวโพดกับพริกแกงแล้วทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่ผงนัวหรือผงชูรส1ช้อนชา ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ แต่ถ้า FC ท่านใดชอบหวานมาก ก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปอีกนะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ค่อยๆปรุงค่อยๆเติมนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวจะแก้ยาก ข้าวโพดก็หวานอยู่แล้วนะคะ ก็เลยใส่ไปแค่ครึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ส่วนน้ำปลาจะยังไม่ได้ใส่นะคะ FC เห็นไหมคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าพริกแกงมันเค็มหรือยังนะคะ ถ้าพริกแกงเค็ม เราก็จะไม่เติมน้ำปลานะคะ ช่วงนี้ใส่ไปแค่ผงนัว หรือผงชูรสกับน้ำตาลมะพร้าวก่อนค่ะ ผัดไปผัดมานะคะ สักพักหนึ่งให้เครื่องปรุงนะคะ กระจายไปทั่วๆกระทะ เมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วลองชิมก่อนค่ะ ตอนนี้ผัดข้าวโพดก็อร่อยดีแล้วนะคะ เค็มแล้ว หวานแล้ว รสชาติอร่อยถูกปากถูกใจแล้วค่ะ จะไม่เติมอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำพริกที่ซอยไว้ใส่ลงไป พร้อมกับใบโหระพาใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่พริกสดพร้อมใบโหระพาลงไปแล้ว ให้ผัดไปผัดมาแป๊บหนึ่ง แค่พอผักสลดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเผ็ดข้าวโพดหวาน และข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ แต่ถ้า FC ท่านใดจะใช้ข้าวโพดหวานอย่างเดียว หรือข้าวโพดข้าวเหนียวอย่างเดียวก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แต่พอดีแอดนิดอยากทาน2อย่างรวมกันนะคะ ก็เลยสั่งให้แอดวีบซื้อมาทั้ง2อย่างเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แต่ถ้า FC ท่านใดไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกแกงใต้นะคะ แต่เผอิญแอดนิดชอบทานเผ็ดๆค่ะ เลยใส่พริกแกงใต้ลงไปผสมด้วยนะคะ สีสันก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ น่าทานมาก หอม หอมใบโหระพามากๆค่ะ ใส่ทั้งหมูสามชั้น ใส่ทั้งกุ้งแห้งนะคะ แอดนิดไม่ได้ทำทานนานมากเลยค่ะเมนูนี้ นึกอยากจะทาน เลยขอให้แอดวีบช่วยซื้อข้าวโพดมาให้ค่ะ ตอนนี้ผัดเผ็ดข้าวโพดก็พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วค่ะ มาค่ะ มาค่ะ FC มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวร้อนๆ ผัดเผ็ดข้าวโพดร้อนๆ อร่อยมากๆค่ะ หอม หอมใบโหระพา หอมสุดๆเลยค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ข้อความทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดวีบแฟมิลี่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย